คือไปถามลุงป้อมเนี่ยประเด็นที่บอกว่า ลุงตู่กับพวก 6-7 คนนะฮะไปแอบตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติใน
อืม
ค่ะ
อืม
ขณะที่พรบนั้นนะฮะในวาระแรกเนี่ยมันไม่มี
อือฮึ
ตอนกรรมาธิการวาระ2เนี่ยนะฮะแก้ไขเพิ่มเติมกลับไปมีว่าอย่างนั้นอันนี้ถือว่าไม่โปร่งใสทางลุงป้อมก็ตอบมาอย่างดีนะครับ
ตอบว่า
บอกว่า พูดส่งเดช
บอกว่าหม่อมอุ๋ยพูดส่งเดช
ใช่ฮะ
เพื่อนกันเนี่ยนะ
พูดส่งเดช
อ่า
คำว่าพูดส่งเดชเนี่ยคือคนโบราณเขาใช้กัน
ครับ
อืม
นะฮะอันนี้คนโบราณต่อคนโบราณเขาว่ากัน
อืม อืมฮึ
หม่อมราชวงศ์ปรีดีธรพูดส่งเดชเพราะที่ผ่านมาไม่ลงรอยกับทีมเศรษฐกิจชุดปัจจุบันภายหลังถูกปรับพ้นจากครม.ดังนั้นจึงเป็นการคิดไปเองฟังเสียงลุงป้อมดีกว่า
ฟังเสียงลุงป้อมพูดถึง
เดี๋ยว
นะ
ไม่มีเสียงลุงป้อม
เสียงลุงป้อมไม่มีเหรอ
อะไรครับ
ลุงป้อมเสีย
โอ้
<laughs>
งแหบ
ผู้ส่งเดชผู้ส่งเดช
คือลุงป้อมก็พูดทำนองว่าตั้งแต่หม่อมอุ๋ยออกจากรัฐบาลไปในการเป็นรองนายกด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็ถือว่าไม่ถูกกับทั้งนายกเองทั้งลุงป้อมเองแล้วก็ทั้งทีมเศรษฐกิจของดร.สมคิดเอง
อืม
ก็เลยเป็นที่มาถึงเรื่องนี้
แล้วลุงป้อมก็บอกว่าคือคนไม่ชอบกันก็พูดไปนะฮะ
อืม
ประมาณอย่าง
อืม
แต่ก่อนก็ชอบกันอยู่ไม่ใช่เหรอครับพี่หมู
นั้นแหละ
เอาไม่ชอบ
เดี๋ยวนี้ไม่ชอบกันแล้วเหรอ
ไม่ ไม่ชอบแล้วลุงป้อมจะเชิญหม่อมอุ๋ยมาเป็นรองนายกได้ไงครับตอนนั้น
แล้วนั่นแหละสิแล้วลุงป้อมบอกว่าคนไม่ชอบกันก็พูดไป
อืม คือตอนแรกก็ชอบตอนหลังอาจจะไม่ชอบก็ได้
ฮะ
แต่ว่าก็ต้องไปพิจารณาดูแล้วกัน
ฮะ
ว่า8ข้อของหม่อมอุ๋ยเนี่ยมันมีน้ำหนักมีเหตุผลแค่ไหน
ครับ
นะฮะมันไม่ใช่ว่าพูดส่งเดชหรือพูดไม่ส่งเดชใช่ไหมล่ะไปดูน้ำหนักดูเหตุผลเอานะ
ใช่
แต่ว่าเรื่องนี้รู้ถึงหูท่านนายกลุงตู่แล้วนะคะ
ครับ ฮะ
โดยคุณพุทธิพงษ์ปุณกันรองเลขาธิการนายกฝ่ายการเมืองค่ะก็บอกว่านายกทราบเรื่องนี้แล้วท่านถือเป็นเรื่องส่วนบุคคลอาจทำให้สังคมเกิดความสับสนอาจเข้าข่ายให้ร้ายบุคคลอื่นปฏิเสธทุกข้อวิพากษ์วิจารณ์ยืนยันว่าท่านนายกไม่หวั่นไหวต่อการให้ร้ายใดๆยังมุ่งมั่นทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนต่อไปค่ะ
อืม
ดีน่าจะสรุปรวมว่ายืนยันว่านายกเป็นคนดี
คนดี
ใช่ฮะมันก็จะสามารถที่จะลบข้อกล่าวหาทั้ง8ข้อนี้ได้
อ่าฮะ